สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาคุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมองในสหรัฐอเมริกาและยุโรปศึกษาวิจัยมาหลายปีครับ เพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยทำไมบางคนล้มเหลวซ้ำๆบางคนประสบความสำเร็จซ้ำๆมีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับเขาพบนะครับว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรอนฮะ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุม มีแขนแขนเนี่ยเขาเรียกว่าแอ็กซอน นิวรอนเนี่ยอยู่ในสมองของมนุษย์เป็นล้านล้านเซลล์มหาศาลเลย ไอ้แขนขาที่ยื่นออกมาเนี่ยครับมันเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนด้วยกันเนี่ย ด้วยการติดประจุไฟฟ้า เวลาสมองคิดเครียดกังวลสมหวังผิดหวังมันจะส่งกระแสไฟฟ้าวัดเป็นไฟฟ้าได้จริงๆนะฮะ จับกันเป็นโครงข่ายแข็งแรง เมื่อมันแข็งแรงเสร็จคนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเครียดง่าย เศร้าง่าย คิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะสมองเขาคิดว่าเขาทำไม่สำเร็จ ทำไมคนถึงล้มเหลวซ้ำๆเพราะการสร้างโครงข่ายนิวรอนและเอาแขนแอ็กซอนเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเชื่อมต่อแต่เรื่องลบหมดเลยคิดอย่างนี้ ตรงนี้แหละครับกำหนดอนาคตมนุษย์ฮะ เวลามันส่งกระแสไฟฟ้าต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราคิดลบ เครียดกังวลซึมเศร้าหดหู่ผิดหวังเสียใจ ร้องไห้ รากของมันจะแตกออกมา มันรับรู้ว่านี่เป็นความเศร้าเป็นความผิดหวังเป็นความเครียดเป็นความกังวลมันจะค่อยๆกางรากออกมา แล้วหาเพื่อนที่เป็นขั้วเดียวกันจับ เห็นไหมฮะมันหาขั้วจับส่งกระแสไฟฟ้าจับ พอจับติดมันเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย รับรู้ว่าชีวิตเราไปไหนไม่ได้จนตลอดชีวิต นี่คือความลับของมนุษย์ฮะปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกเขามีกระบวนการฮะปรับ ทางเดินของนิวรอนในสมองใหม่จากเดิมที่เคยคิดลบ เศร้าเครียดกังวลใจ คิดอะไรก็เป็นเรื่องลบ เขาบอกปรับใหม่ฮะ เข้าไปปรับบุคลิกคนเข้าไปปรับจิตวิญญาณคนเข้าไปปรับเจตคติของคนสามารถจะฟื้นให้นักกีฬาซึ่งหมดสภาพแล้วกลับมาได้เหรียญทองได้ สามารถจะฟื้นนักธุรกิจที่สิ้นหวังหมดเนื้อประดาตัวกลับมาเป็นเศรษฐีใหม่ได้ปรับฉากต่างๆในสมองเหมือนไปรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ข้อมูลในเครื่องใหม่นิวรอนในสมอง เริ่มแตกรากแขนงใหม่เป็นแขนงบวก เป็นความสมหวังความชื่นใจชื่นชม พอมันคิดบวก เซลล์บวกจะจับกันหมด เป็นกลุ่มเดียวกันในสมองก็จะแตกแขนงเป็นด้านบวกเกาะกันเป็นล้านล้านเซลล์ส่วนแขนงลบที่เคยผิดหวังเสียใจซ้ำๆเนี่ย เมื่อไม่คิดหรือป้อนความคิดใส่สมอง แขนงพวกนี้เนี่ยครับมันจะค่อยหดตัวหดตัวเหี่ยวและตายฮะคนคนนั้นก็จะมีแต่ความสุข มองอะไรเป็นบวก การคิดบวกสร้างเซลล์ในสมองใหม่ จับขั้วใหม่เปลี่ยนทางเดินของมนุษย์ ใหม่หมดฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่า ให้กลับไปบ้าน แล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสามครั้ง เช้ากลางวันแล้วก็เย็นต่อเนื่องเจ็ดวันเวลาเจอเรื่องลบให้ตัดทิ้ง รับรู้ว่าไม่เอา คิดแต่เรื่องบวก เจ็ดวันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมองเขาพบว่าทางเดินของแอ็กซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับ ใหญ่ขึ้นนะฮะมันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น และ แข็งแรงขึ้น มีเรื่องที่มีความชื่นชมยินดีมีเรื่องที่เป็นความสุขความดีใจความหวังเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีจะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า ทุกข์ไม่เป็น ไม่รู้จักทุกข์ เจอความทุกข์แล้วตัดได้แล้วคิดแต่เรื่องความเมื่อเวลาคิดถึงความสุขมองด้านบวกครับทันทีที่คิดด้านบวกคุณส่งสัญญาณด้านบวกออกไปยัง จักรวาล ก็แปลว่าคุณกำลังดึงสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตจะมีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาในชีวิตขึ้นเพราะเรามั่นใจเรามีเป้าหมายเนี่ยครับนี่คือความลับ ของสมองมนุษย์คนประสบความสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตรงนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ